อยากรู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับดวงรายวันของคุณนั้นพลังงานไพ่จะได้ไพ่แบบไหนนะครับผม อ่ะนะฮะสวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับผมนะวันนี้จะตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรงวันนี้นะครับเป็นวันพระนะฮะวันแรม 15 ค่ำนะฮะเดือน 4 ปีมะโรงนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสงนะครับนะ เวลาที่เราจะดูดวงเนี่ยนะครับเราจะนับอย่างนี้นะฮะพอขึ้น1ค่ำเดือน 5 ปุ๊บนะครับจะเปลี่ยนปีตามโหราศาสตร์เวลาดูดวงนะครับผม อ่ะนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ คนที่ชม อยู่สามารถกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตา ถามได้ลึกทุกเรื่องนะครับที่คุณอยากรู้นะครับผมไม่จำกัดเวลาและคำถามมีค่าใช้จ่ายที่599 บาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับ โอนเงินจองคิวกันได้ที่ inbox ของ TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มที่คุณรับชมก็สามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้ก็จะเป็นสีม่วงสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักนะครับก็จะเป็นสีชมพูสีที่ อุปถัมภ์ดวงวันนี้นะครับก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้มนะฮะส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีเทาดำนะ เลขนำโชควันนี้ได้แก่เลข2เลข3เลข6เลข4เลข5เลข9และ เลข7นะครับผมนะ สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับและกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะฮะขอให้ครูบาอาจารย์จงช่วยเปิดนะฮะโชคลาภเปิดดวงชะตาให้กับทุกท่านเลยนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมาดูกันครับว่า วันนี้พลังงานไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ได้ไพ่3เหรียญนะครับวันนี้การทำงานของคุณนั้นจะต้องอาศัยทีมเวิร์กนะครับต้องทำงานเป็นทีมนะถึงจะดีการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับอาจจะ มีรายได้เข้ามาพอใช้พอจ่ายนะครับอาจจะไม่เยอะแต่ก็มีเข้ามาสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะฮะการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะก็ค่อยๆปรับตัวกันนะฮะความรักยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คนที่มีคู่วันนี้ความรักอาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันคุยกันเยอะๆนะครับนะก็จะดีขึ้นนะเพราะว่าต่างคนต่างไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่นะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะให้ ดูแลหิ้งพระนะฮะปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระนะแล้วก็ที่สำคัญให้สวดมนต์นะครับไหว้พระปางถวายเนตรก็จะเป็นการสวดเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ Justice นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะให้ระวังการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานวันนี้ต้องนิ่งๆนะครับไปแบบเรื่อยๆนะการเงินก็เช่นกันวันนี้กิจการการเงินนั้นค่อนข้างจะติดติดขัดขัดนะครับไม่ค่อยสมหวังนะแต่ให้ระวังเรื่องการเซ็นสัญญานิติกรรมอาจจะมีปัญหาได้ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองเสียมีปัญหาในเรื่องของการพักผ่อนน้อยคิดเยอะครับความรักคนโสดวันนี้ บางทีคุณก็นะ รักพี่เสียดายน้องบางทีก็ยังไม่สมหวังครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากการที่คุณนั้นคิดเยอะแล้วก็บางทีก็เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิดมากเกินไปจะทำให้ครอบครัวนั้นค่อนข้างจะวุ่นวายวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับดูแลความสะอาดหิ้งพระนะครับแล้วก็ หิ้งบูชาของคุณนะไหว้พระปางห้ามญาตินะครับนะก็จะเสริมดวงได้นะครับผมท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะเป็นงานที่มั่นคงนะครับและงานที่ดีนะครับผมการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะการลงทุนมักจะได้ผลกำไรดีครับสุขภาพนะครับออกกำลังกายกันหน่อยแข็งแรงนะครับนะ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะก็จะสมหวังในเรื่องของความรักนะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะคลี่คลายนะครับความรักสมบูรณ์แบบวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็ไหว้พระปางไสยญาตินะฮะจะเสริมดวงเสริมชะตาการเงินได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่8เหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับต้องมีการวางแผนในการทำงานอย่างดีๆงานถึงจะสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้มุ่งหน้านะฮะหาเงินหาทองก็จะได้รับเงินทองมาพอสมควรสุขภาพนะครับวันนี้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยการพักผ่อนน้อย ความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการมีแฟนหรือการมีความรักคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นนะครับก็มักจะเกิดจากคุณทำงานเยอะเกินไปนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับปัดกวาดเช็ดถูนะฮะหิ้งพระนะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระคนเกิดพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุมบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรเพื่อเสริมดวงชะตากันนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่นะฮะ8ดาบกิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะมีเรื่องให้คิดนะครับกังวลเยอะเลยนะอุปสรรคเยอะเพราะฉะนั้นต้องนิ่งๆแล้วค่อยๆแก้ไปทีละเปราะแก้ปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวก่อนนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนเก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเสี่ยงลงทุนอะไรเพราะมักจะมีปัญหาได้สุขภาพนะครับระวังอาการปวดข้อปวดกระดูกนะครับความรักคนโสดนะวันนี้ นะครับคุณมักจะปิดใจยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากคุณไม่ค่อยฟังใคร นะต้องฟังคู่ของคุณบ้างวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะให้นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับแล้วก็สวด คาถา หลวงปู่ทวดกันด้วยวันนี้จะได้โชคดีนะครับผมแล้วก็ไหว้พระปางสมาธินะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่8ไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานดีๆมาให้การเงินก็เช่นกันนะครับ นะงานเยอะเงินก็มาดีนะครับผมวันนี้ สุขภาพนะครับต้องหมั่นดูแลร่างกายออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้จะมี พ่อสื่อแม่ชักแนะนำคนรักมาให้คนที่มีคู่นะครับวันนี้จะมีผู้ใหญ่มาไกล่เกลี่ยทำให้ความรักของคุณนั้นดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านนะที่บูชาทั้งหลายนะครับแล้วก็ไหว้พระปางรำพึงจะได้เสริมดวงความรักได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The Empress นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเป็นวันที่ โชคดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะฮะอาจจะมีการปรับตำแหน่งเลื่อนยศกันด้วยนะครับนะการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับจะได้รับโชคลาภหรือติดขัดปัญหาการเงินก็จะมีคนช่วยครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของกระเพาะหรือลำไส้ความรักคนโสดจะมีคนมาแอบรักแอบชอบนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักก็ต้องบอกว่าแฮปปี้มีความสุขสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับ สวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปไหว้เทพพระแม่ ลักษมีก็จะสมบูรณ์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ